กัน ขอไปครับกล้องสั่น มีสาย เอ้ยโอ้โหหล่นการ์ด เข็มขัด แค่นี้ ไม่มีอะไรแล้ว แกะดูกัน แกะนานหน่อยนะครับ โอ้ย อ๋อล็อกหลัง อืด แหมกว่าจะออกได้นะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันอื่นเลื่อนไปก่อน โคตรแน่น แน่นเปรี้ย ดึงไม่ได้ด้วยกลัวของเสีย อืด โอ้โหแน่นจริงครับผมบอกให้ร้านแพ็คแน่นๆเลย เออไหน อ่าแกะอันนี้ดีกว่า อ่าโอเค ต้องออกมาสักทางเลยวะ โอ้โหเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยครับบอกเลย แน่นจริงโอ้โห แน่นไม่รู้จะแน่นยังไงแล้ว โอ้โห ได้ปะออกไหมทีนี้ออกไหม เออ โอเค เฮ้ยเหนื่อย ไม่ได้ต้องใช้มีดตัดนะ โอ้โหถ้าจะแน่นขนาดนี้ แน่นสมกับที่เขาบอกว่าแน่น อ่ะได้ล็อกหลัง เออเอาใส่เข็มขัดเหรอ เอ๊ะทำไมแปลกๆ ทำไมสายแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน ดูก่อนดูก่อน สายสายแปลกครับ เหมือนจะได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวต้องดู ปกติมันต้องมีลูกศรสีแดงปะตรงเนี้ย เออ งงเลย อ่า โอ้ แน่นมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แกะแล้ว เดี๋ยวแยกก่อน อ่า โอเค เอ๊สายผมได้ผิดตัวเปล่าวะ เออ อืม ไม่แน่ใจ แต่เหมือนถูกนะ โอเค อ่ะ อันนี้ถูกต้อง แล้วลูกศรสีแดงไปไหนอ่ะ ปกติมันต้องมี เนี่ยที่ผมหมายถึงลูกศรสีแดงเนี้ย มันหายไปเว้ยทุกคน เดี๋ยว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 ผมต้องเช็คก่อน อ่ะ การ์ด ผมชอบแกะหลุดเฟรม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยากเหลือเกิน อ่า เออ ทำไมผมไม่ใช้มีดวะ ไม่กลัวเฉือนโดนของไง เออ อ่ะ โอเค การ์ดก็ อืม สีเหลืองฝั่งเหลืองก็สวยดี แต่ผมงงกับสายอ่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวลองเปิดเล่นกันดู พี่เขาใส่ถ่านมาเปล่า เงียบกริบ ถ่านไม่ได้ใส่จ้า เอาไงดี เดี๋ยว stop ก่อน